คุณผู้ชมคะเราคุ้นเคยกับการรับประทานปลาดิบซาซิมิกันเป็นอย่างดีนะคะเป็นที่แพร่หลายมากทั่วโลกเลยทีเดียวแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะว่าปัจจุบันมีอีกหนึ่งเมนูที่นิยมแพร่หลายกันไปนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยนั่นก็คือซาซิมิอกไก่ดิบค่ะฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชมคะอกไก่ดิบๆนี่แหละค่ะเขากำลังแพร่หลายแล้วก็เป็นที่นิยมนะคะในเมนูตอนนี้มีหลายร้านอาหารเลยทีเดียวในเมืองไทยจึงมีเสียงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่าจริงๆแล้วมันทานได้หรอมันดิบนะแล้วก็มันจะมีผลอะไรต่อร่างกายกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะกับแขกรับเชิญของเราค่ะนายแพทย์จีรวัฒน์ศิลาสุวรรณหรือคุณหมอโจ้อายุรกรรมทางเดินอาหารโรงพยาบาลพญาไทสองสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอโจ้ครับคุณหมอครับ ตอนนี้มีกระแสเกี่ยวกับเรื่องของซาซิมิไก่ดิบจริงๆแล้วมันสามารถทานได้ไหมฮะ
ค่ะ
จริงๆถ้าสะอาดเนี่ยทานได้นะครับ
คือเราจะรู้ได้ไงว่ามันสะอาดนะฮะ
อืม
จริงๆมันก็แต่บ้านเราอาจจะบอกยากฮะจริง
ครับ
ค่ะ
ซาซิมิไก่ดิบเนี่ยมันมีจริงๆก็คือในญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันจะต้องเป็นไก่ที่เขาดูแลพิเศษ
อืม ครับ
อ
นะครับก็คือว่าปราศจากเชื้อ
ืม
ครับ
แต่จริงๆในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ยังมีรายงานว่าเวลากินไก่ดิบเข้าไปก็มีอาหารเป็นพิษได้
อืม
นะครับจริงๆแล้วไก่ก็คือถ้าสุกเนี่ยก็จะดีนะครับคือตามทั่วไปในในทั่วโลกไม่ว่าจะเมืองเมืองไทยยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยไก่ก็ยังเป็นสิ่งที่แนะนำให้ไก่ดิบเนี่ยต้องกินให้สุก
ครับ
อ
ควรจะทานให้สุกื
นะครับ
ม
มากกว่าดีกว่า
ถูกต้องครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าเวลาทานเข้าไปแล้วสามารถท้องเสียได้
ถูกต้องครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อเสียที่หนึ่งเวลาเราทานไก่ดิบเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเวลาทานพวกเนื้อดิบเองเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันจะย่อยยาก
อ
อืม
เพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือว่าเนื้อเนี่ยก็คือลักษณะของเนื้อเองเนี่ยมันต้องเคี้ยวเวลาเคี้ยวเนี่ยถ้าเป็นของที่ดิบเนี่ยมันจะเคี้ยวให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยยาก
ืม
มันจะเหนียว
กว่า ถูกต้องอันที่สองก็คือว่าเวลาพวกเนื้อสัตว์เนี่ยโดนความร้อนเนี่ย
อ๋อค่ะ
ครับ
มันจะทำให้เนื้อเนี่ยเขาเรียกว่า denature ของโปรตีนก็คือโปรตีนมันจะย่อยเป็นแตกเป็นสายสั้นง่ายๆเวลาน้ำย่อยในกระเพาะย่อยเป็นกรด
อ๋อ
amino acid ก็จะดูดซึมได้ง่ายขึ้น
ครับ
อ
นั้นเวลาอาหารพวกืดิบพวกไก่ดิบเนื้อดิบเนี่ยมันก็จะย่อยยากขึ้น
ม
อันนี้คือรวมถึงเนื้อดิบทั้งหมดเลยหรือเปล่าฮะ
ส่วนใหญ่ครับ
ครับ
อันที่สองก็คือว่าที่เรากังวลไม่ใช่ว่าย่อยยากก็คือเรื่องติดเชื้อ
ค่ะ
อืม
อืม
ในไก่เองเนี่ยส่วนใหญ่ที่เชื้อที่เรากลัวก็คือเชื้อซัลโมเนลลา
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือแคมพิโลแบคเตอร์
อืม
นะครับจริงๆเชื้อซัลโมเนลลาในคนทั่วไปอาจจะรู้จักอาจจะทำให้มีไข้ท้องเสียถ่ายมีเลือดปน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ติดเชื้อเข้ากระแสเลือดในคนที่มีโรคประจำตัวหัวใจโรคตับโรคไตอาจจะทำให้เสียชีวิตได้
โอ้โฮอัน
โอ้ก็ร้ายแรงเหมือนกันนะคะคุณหมอ
อันตรายเลยนะ
ถ้ารักษาไม่ทันนะครับถ้าเกิด
ครับ
ค่ะ
สมมติว่ามันติดเชื้อกระแสเลือดแล้วไปโรงพยาบาลไม่ทันหรือมีโรคร่วมค่อนข้างเยอะก็อาจจะทำให้เสียชีวิต
อืม
แล้วปัจจุบันค่ะคุณหมอคะมีคนไข้มารักษาเพราะว่ารับประทานอาหารดิบๆอย่างเงี้ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ได้ จริงๆก็คือรับรับประทานอาหารดิบก็คืออาหารเป็นพิษเนี่ยหรือว่าท้องเสียเนี่ยเราเจอเกือบทุกวัน
อ
ครับ
นะครับในคนทั่วไปอาจจะคิดว่าอาจอย่างเช่นง่ายๆพวกชาบูพวกปิ้งย่าง
ืม
อืม
พวกสุกี้เนี่ยคิดว่าสุกสะอาดแล้วบางทีมันไม่สุกทั้งหมด
อ่
มันก็ทำให้ท้อง
ครับ
า
เสียได้
คือบางทีแย่งกับเพื่อนกินไงกลัวกินไม่ทันรีบกินแต่ยังไม่สุก
อ่ารีบรีบ
มันก็เลยส่งผลต่อร่างกาย
<laughs> ยังสุกไม่ดีอะนะคะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้คือเวลาถ้าเราทานของดิบเข้าไป
ค่ะ
กว่าจะเห็นผลเนี่ยใช้เวลานานไหมหรือว่าต้องสะสมนานมากเลยกว่าจะเห็นผล
อ่า อ่าถ้าเป็นเชื้ออย่างสมมติว่าเชื้อซัลโมเนลลาเนี่ยเราจะรู้ว่ากินเข้าไปเนี่ยหนึ่งถึงสามวันถึงจะเริ่ม
อ
ครับ
มีอาการ
ืม
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเราทานมื้อก่อนหน้านั้นมื้อสองมื้อก่อนหน้านั้นก็มีอาการไม่ใช่บางทีได้
อ๋อมัน
ครับ
หนึ่งถึงสามวัน
สะสม
และที่มีคนบอกว่าทานไปแล้วประมาณหกชั่วโมงเห็นผลเลย
อืม
ขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อมากหรือน้อยแล้วก็
ค่ะ
อืม
ภูมิร่างกายของเรา ถ้าภูมิร่างกายของเราไม่ค่อยดี เชื้อปริมาณเยอะก็ทันทีก็
ทันที
ค่ะ
จะเร็วใช่แต่ถ้าเชื้อไม่เยอะภูมิคุ้มกันของเราดีก็จะช้าหน่อย
เลยเห็นผลเลย
ค่ะคุณหมอคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นขอเทียบหน่อยก็แล้วกัน เทียบความอันตราย เพราะว่านอกจากไก่ดิบแล้วแน่นอน หลายคนก็จะทานเนื้อดิบ
อืม
หมูดิบ อันเนี้ยสามตัวนี้อันไหนน่ากลัวที่สุดคะคุณหมอ
คือถ้าจริงๆในความเห็นของหมอนะครับ คือหมูดิบเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายกว่า เพราะว่ามันจะมีเชื้อบางอย่างเขาเรียกว่า Strep suis ซึ่ง
อืม ค่ะ
ครับ
ทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่าหูหนวกได้
โอ้โห
โอ้โ
แล้ว
คือ
ห
งี้เวลาทาน
อย่างมากแค่ไก่คือท้องเสีย แต่ว่าถ้า
ครับ
อ๋อไก่นี่อย่างมากอย่างแรงก็คือท้องเสีย
หมูเนี่ย ท้องเสียติดเชื้อในกระแสเลือดได้แต่ถ้าหมูอาจจะทำให้เยื่อ
แต่แต่
หูหนวก
หุ้มสมองอักเสบหูหนวกได้
ครับ
โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ
คือเอาง่ายๆว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะทานอะไรควรจะทานให้สุกดีกว่า
ใช่ ถูกต้องครับ
ค่ะ
สุกดีทีนี้ในเนื้อไก่ที่กำลังเป็นกระแสกันคือพยายามจะทานกันเขาบอกว่ามีร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปทำกรรมวิธีแบบญี่ปุ่นเลย
แล้วค่ะ อ่า
คืออาจจะทำให้สุกด้านนอกข้างในยังดิบอยู่แบบนี้อันนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไก่เนี่ยมันดีไม่ดีหรือว่าทานเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงอะ
จริงๆก็คือสุกเฉพาะบางส่วนยังไงเชื้อโรคก็ยังอยู่
อ
ครับ
จริงๆต้องอืยู่ที่อุณหภูมิด้วย
ม
เจ็ดสิบห้าองศาขึ้นไป
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วต้องสุกทั่วถึงกันหมด
ครับ
นั้นเชื้อโรคมันไม่ตายทั้งหมด ถึงแม้จะตายเฉพาะผิวนอกแต่ด้านในก็ยังมีเชื้อโรคอยู่
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
คือจริงๆแล้วในเนื้อไก่ในบ้านเราที่มีการศึกษาของหลายๆที่เนี่ยโดยเฉลี่ย สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ภูมิภาค
ครับ
มีเชื้อซัลโมเนลลาอยู่
อื
อืม
ม
นั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็แล้วแต่ว่าเราจะเจอหรือไม่เจอเชื้อ
ครับ
บางครั้งเราอาจจะช่วงนั้นอาจไก่ชิ้นล็อตนี้อาจจะไม่มีเชื้อ
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าล็อตถัดไปอาจจะไม่มี
ครับ
อ๋
นะครับ
คือมีความเสี่ยงยังไงก็อาจจะเจอได้ขึ้นอยู่กับภูมิร่างกายภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา
อมีเออ ขึ้นอยู่กับ
แล้วก็
ด้วย
พูด
ปริมาณเชื้อโรคด้วย
ขึ้นอยู่กับดวงคุณขึ้นอยู่กับดวงใครดวงดีดวงดีได้ดวงร้าย
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เออ
เสียนะคะ แล้วคนที่เป็นเนี่ยมันรักษาหายได้ง่ายๆเลยไหมคะคุณหมอหรือว่ามันจะมีเชื้อสะสมอยู่ในร่างกาย
ส่วนใหญ่นะครับเชื้อถ้าเป็นเชื้อซัลโมเนลลาเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื้อรังเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เป็นอาจจะมาท้องเสียแล้วก็มีไข้ก็อาจจะมาโรงพยาบาลแต่ถ้าเชื้อปริมาณเยอะหายเองได้แต่ถ้าเชื้อปริมาณเยอะก็อาจจะต้องมาโรงพยาบาลให้ยา
ค่ะ
ครับ
แล้วพวกที่แบบ
ฆ่าเชื้อเพิ่มเติม
มีพยาธิในท้องแอบถามคุณหมอต่อมันอาจจะเกิดมาจากตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
หมายถึงรับประทานอาหารดิบๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็มีนะครับก็คือว่าพยาธิจริงๆเนี่ยมันมีได้ตั้งแต่เนื้อสัตว์ทั่วไปอาจจะเป็นพยาธิตัวตืดในเนื้อวัวนะครับถ้าเกิดเป็นเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยเราอาจจะรู้ว่าอาจจะเคยเห็นคลิปว่าในแซลมอนเองจะมีพยาธิอยู่
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
นะครับซึ่งพยาธิตัวนี้เขาเรียกว่า Anisakis simplex นะครับซึ่งปัจจุบันก็มีรายงานว่าเราบริโภคปลาแซลมอนเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ย ค่ะ
ครับ
มันก็มีเชื้อตัวนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ที่คุณหมอเล่าให้ฟังก็คือคุณผู้ชมค่ะคุณหมอเล่าให้ฟังว่าทานปลาแซลมอนถ้ามันไปเจอเชื้อพยาธิตัวเนี้ยไม่สามารถทานยาถ่ายพยาธิขับออกมาได้จะต้องเอาออกมาจากกระเพาะของเราจริงๆเหรอคะคุณหมอ
อืม ต้องคีบออกเงี้ยเหรอครับ
ถูกต้องครับใช่ครับเพราะว่าในรายงานในญี่ปุ่นเนี่ยเขาทานปลาดิบเยอะเขาก็จะเจอปัญหาเรื่องปวดท้องเรื้อรัง
โอ้โฮ ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเจอจากเชื้อพยาธิตัวที่บอกไปนะครับการรักษาคือยาเนี่ยยังรักษาไม่ได้ก็ต้องส่องกล้องเข้าไปแล้วไปคีบออกเป็นตัวตัว
อืม
โอ้โหคุณไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
โอ้โฮแล้วโอ้โฮส่องกล้องแล้วคีบ
ค่
คือส่องกล้องก็ทรมานแล้วไงคือกว่าจะคีบออกมาอีกทีละตัว
ค่ะ ไปคีบอีก
แล้วไม่รู้ว่าในท้องเนี่ยมีกี่ตัวด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ
ทีนี้คือจำกัดอายุไหมฮะว่าอายุประเภทไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่อาการจะรุนแรงมากน้อยแตกต่างกัน
ส่วนใหญ่ก็คือในคนในเด็กเล็กกับคนสูงอายุอันนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องระวังเวลาติดเชื้ออะไรก็ตามมักจะรุนแรงกว่าปกติเพราะว่า
อืม อืม
ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยในเด็กเล็กและคนสูงอายุมันจะต่ำลงกว่าปกติ
ครับ
นะครับ
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเด็กเล็กกับผู้สูงอายุควรระมัดระวังทานอะไรควรจะทานแบบสุกๆไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะคุณหมอ
จริงๆก็คือถ้ามีโรคปัญหาเรื่องหัวใจเบาหวานโรคตับโรคไตอันนี้ต้องระวังนะครับเวลาเป็นอะไรก็ตามพวกนี้จะรุนแรงกว่าปกติ
อืม
เอาเป็นว่าใครมีโรคประจำตัวอะไรก็แล้ว
เพราะวงการ
ใช่
แต่อย่าไปทานใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับ
ครับ
นะคะ
ทีนี้คืออย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่จำกัดแค่เนื้อดิบอย่างเดียวแล้ว ไม่ใช่แค่ไก่ดิบ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อหมูก็เหมือนกัน
ครับ
เนื้อปลาก็เหมือนกันแล้วอย่างเงี้ยเวลาที่เราไปทานสเต็ก
ครับ
เราควรจะทาน บางคนแบบว่าโอ้ยขอชอบแบบว่า อื้อหือเนื้อแดงๆเลยหั่นมาเลือดยังซิบๆอยู่เลย
อ่า
อันนี้ควรไหม
ส่วนใหญ่ถ้าเนื้อเนี่ยเขาเลี้ยงในระบบที่ดีนะครับส่วนใหญ่เรากลัวแค่เรื่องพยาธิตัวตืดนะครับพวกนี้มันจะติดทางพวกเราไปเลี้ยงวัวที่ปล่อยทั่วๆไปนะครับมันก็
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อาจจะติดเข้ามาได้แต่ส่วนใหญ่ละในเนื้อที่เขามาตรฐานในโรงงานที่ดีในฟาร์มที่มาตรฐานเนี่ยพวกนี้โอกาสน้อย
อืม อ
อ๋
นั้นืก็อาจจะ
ม
อ
ทานดิบหน่อยนิดนึงก็คงอาจจะพอได้อยู่
ครับ
ถ้างั้นถ้าพอเทียบกันเนี่ยเนื้อวัวรอดสุดใช่ไหมคุณหมอ
นะครับ ก็อาจจะประมาณนั้นนะครับ
ใช่ไหมอ๋อเนื้อวัวดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่า
เอาง่ายขึ้นอยู่กับกรรมวิธีการเลี้ยงของเขาดีกว่า
อ่
ต้น
ใช่
า
ต้นตอของเนื้อได้มายังไงดีกว่า
แต่ถ้าแต่ถ้าต้นตอเขาดีเนี่ยก็ปลอดภัยใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับ ก็อาจจะส่วนหนึ่งด้วยครับ
ก็ขึ้นอยู่กับที่ดวงเพิ่มเติมเข้าไป
อ๋อ
ทีนี้ผมเคยเห็นคลิปคลิปหนึ่งของฝรั่งเขาเขาเอาเนื้อหมูมาแผ่นหนึ่งเหมือนแบบทำสเต็กเงี้ยฮะแล้วเขาก็เอาน้ำอัดลมราดลงไป
<laughs> ดูใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันเห็นเป็นเหมือนพยาธิหรือเป็นอะไรไม่รู้ชอนออกมาจากเนื้อเลยอ่ะ
อือหือ
อันนี้มันมันมีจริงไหมฮะ
คือปกติในหมูเองมันก็มีพยาธิเหมือนกันนะครับแต่เราไม่ได้เจอบ่อยเท่ากับในเนื้อวัวพยาธิตัวตืดนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าไอ้ตรงที่เอาเอาน้ำอัดลมราดไปเนี่ยบอกยากแต่นะถ้าเกิดเราเลี้ยง
อืม ครับ ไปเจอเนื้อชิ้นที่มันมีพอดี
ก็อาจจะเจอได้
อ่า
ก็อาจจะเจอเป็นตัวตัวออกมาได้
ใช่
โอ
แหมวัน้นี้ก็พูดถึงเรื่องดิบๆกันแล้วขอถามต่ออีกหน่อยค่ะคุณหมอคะ หลายเมนูที่โดยเฉพาะสาวๆชื่นชอบมากนะคะ
อ่า
กุ้งแช่น้ำปลาหนุ่มๆก็ชอบนะส้มตำกุ้งสด
อ๋อ
กุ้งกุ้งทั้งหลายเนี่ยคุณหมอเป็นยังไงบ้างอ่าปู
ปูด้วย
ส่วนใหญ่กุ้งเนี่ยถ้าเป็นกุ้งทั่วๆไปไม่ใช่กุ้งฝอยนะครับก็อาจจะแค่ระวังเรื่องติดเชื้อท้องเสียก็อาจจะมีแบคทีเรียหรือได้อะไรพวกนี้นะครับ
ดองอะไรเงี้ย ค่ะ ไม่ได้รุนแรงอะไรอาจจะแค่ท้อง
ครับ
ใช่
เสียแล้วกุ้งฝอยแล้วค่ะคุณหมอ
ถ้ากุ้งฝอยเนี่ยจะมีพยาธิตัวจี๊ด
โอ้
อ่านั้นเมนูกุ้งเต้นเนี่ยเป็นเมนูที่ต้องระวังนิดนึงพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยก็เป็นพยาธิที่รักษาค่อนข้างยากเพราะ
อ๋อ
ครับ
จะไชเข้าสู่สมอง
อ๋
โอ้โ
แล้วก็ยา
อ
ห
ฆ่าเชื้อก็ไม่สามารถจะฆ่าเชื้อพยาธิตัวจี๊ดได้
คุณคุณชอบทานไหมกุ้งเต้น
อ่า ไม่ไม่ไม่เคยทานเลยฮะแค่เห็นก็ไม่ค่อยกล้าทานแล้วเหมือนกัน
เออนี่ก็ไม่เคยทานเหมือนกันหวาดเสียว
คือสมชื่อเลยตัวจี๊ด
ตัวจี๊ด
เขาจี๊ดขึ้นสมองเลยที่
อันนี้น่ากลัวนะสุดท้ายแล้วดีกว่าค่ะคุณหมอสรุปให้หน่อยว่าควรจะทานอย่างไรดีคะ
จริงๆในบ้านเรานะครับจริงๆก็คือควรจะต้องกินอาหารให้สุกสะอาดผ่านความร้อน
ค่ะ
ค่าตามของกระทรวงสาธารณสุขก็คือกินร้อนช้อนกลางอันนี้ก็จะปลอดภัยสุดครับ
อ่า
ครับ อ่ะเน้นเน้นทานสุกๆไว้ก่อน
นี่แหละค่ะ
อีกนิดนึงได้ไหมขอนิดนึงผมเคยได้ยินมาว่าทานสัตว์ทะเลที่มันอยู่ในทะเลมักจะทานดิบได้อันนี้จริงหรือเปล่า
แบบไปตกหมึกเงี้ยคุณหมอ
ไปตกหมึกแล้วสดๆขึ้นมาทานเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนใหญ่ในในทะเลเนี่ยโอเคโอกาสที่จะเจอแบคทีเรียก็ค่อนข้างน้อย
อ่
ครับ
เมื่อเทียบกับน้ำจืดแต่
า
อืม
ว่าไม่ใช่ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นพวกหอยหรือว่าหอยนางรม
อืม
อันนี้จะเจอเชื้อแบคทีเรียได้ค่อนข้างเยอะ
อ๋
อ่า
นะครับโดยเฉพาะแบคทีเรียบางตัวพวกคล้ายๆกลุ่มพวกโรคอหิวาวิ
อ
ครับ
โออ่าอ่าพวกนี้อาจจะทำให้ท้องเสียรุนแรงหรือติดเชื้ออะไรรุนแรงได้
อืม ดูนี่
สรุปสรุป
นะครับ
เชื้อโรคมันเยอะ
คือ เอาง่ายๆทานสุกๆดีที่สุด
เชื้อโรคมันเยอะนะปลอดภัยไว้ก่อน
โอเค
วันนี้ขอบคุณหมอโจ้มากๆเลยค่ะให้
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลย
ความรู้กับเราได้มากมาย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เลยทีเดียวนะคะ